สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley ไอ ที ASRock motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ อืม หืม อ๋อ อืม
อ้าวเราพักกันแป๊บเดียวต้องสวัสดีกันใหม่เลยเหรอ
ไม่ใช่ นี่มันอีกวันหนึ่งแล้ว นี่วันใหม่แล้ว
อืมน้ำท่งน้ำท่าไม่อาบ
คุณจะพงไม่ประหยัด เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซักไงใส่ใส่สองวันทีเดียวเลย คุ้ม จริงๆแล้ววันนี้นะครับ เทปต่อจากเมื่อวาน
คืออยากอยากจะทำให้มันเป็นเทปเดียวก็ได้
นะครับ อ่า แล้ว
แต่ที่มันไม่ได้เพราะว่า
อืม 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 ไอ้สอง อืม เฮ้ย อืม นี่ <laughs> คืออาการของคนของขาดครับ ช่วงนี้ตำรวจตำรวจลากองปงกองปราบก็ กวาดล้างกันเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เกิดเกิดอาการของขาดกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละของขาดกัน
อ๋อ
เออ นะครับ ก็วันนี้หลายคนงงว่าเฮ้ยทำไอ้สองคนนี้ทำไมเข้ารายการอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ดูเมื่อวานนะครับ
ครับ
ย้อนกลับไปดูก่อนมันมีเทปแรกเมื่อวาน
ถ้าคุณไม่ได้ดูวันนี้
คุณให้ไปดูวัน
เมื่อวาน
เออแล้วถ้าเมื่อวานคุณไม่ได้ดู
ให้ไปดูพรุ่งนี้
อ่า มันจะรู้เรื่องไหม ก็จริงๆวันนี้ยังอยู่เทปของ NUC หรือ Next Unit of Computing
จาก Intel
นะครับ จาก Intel วันนี้เรามาทดสอบในส่วนของประสิทธิภาพนะครับ Benchmark นะครับ เล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง นอนดีกว่าไหม <laughs> นะครับ ให้ดูกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองประกอบนะครับ ว่าต่อกันยังไงอะไรยังไง พอร์ตการเชื่อมต่อให้มาใช้ครบไหมนะครับ อุณหภูมิร้อนไหมอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับ อ่ะ คุณไอซ์ ในฐานะที่
อ๋ออยู่ใกล้อยู่ใกล้
คุณนั้นคุณนั้นอยู่ใกล้
ได้ได้ได้
นะครับ ก็ให้คนกิน
หึ
ต้มโค้งไปเลย
ทำไมอ่ะ
ปลากรอบ นะครับ เออ อันนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับใส่ซากนิดนึงนี่ใช่เลย
อืม ปล่อย
<laughs> อ่า
อ่าช่องแรกครับเสียบอะแดปเตอร์ไป
อันนี้เสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ง่ายๆ
เสียบอะแดปเตอร์
อย่างที่สอง
จริงๆอย่างที่สอง คุณจะเสียบ
DisplayPort
DisplayPort ที่มาจากจอ
ที่มาจากจอครับ
นะครับ
คือเราเอาข้อมูลจากจอเนี่ย มาเสียบลงเครื่อง
มาใส่ อ่า เอ้ยอันนี้ผมว่าได้อยู่นะครับ
อะไรอีกอ้าวเรามีฮาร์ดดิสก์อยู่หนึ่งลูก
อ่าเสียบไป
เสียบเพิ่มเข้าไปตัวหนึ่ง สมมุติว่า เสียบ
ใครจะ ดูหนังฟังเพลง
อันนี้คือ
ที่สำคัญ
ที่สำคัญเลย
อันนี้คือ
เป็น wireless receiver
mini wireless นะครับ receiver นะครับสำหรับ
อ่า เมาส์และคีย์บอร์ด
เมาส์และคีย์บอร์ดคือแนะนำให้ใช้เมาส์คีย์บอร์ดที่มันเป็น
wireless
wireless ดีกว่าเพราะว่ามันจะประหยัด
พื้นที่
พื้นที่ของ
ยู เอส บี
ยู เอส บี นะครับอันนี้มันใช้แค่แค่พอร์ตเดียวนะครับขออนุญาตเสียบนะครับ
ครับ
ชวบนะฮะ
ตามจริงแล้วอ่ะคุณไปซื้อ
ฮะ
ยู เอส บี Hub มาก็ได้แต่ให้ถ้าจะเอาสวยก็ให้มันล็อกอยู่ข้างหลังเครื่องไป
อ่า อ่าอ่านะครับ ทีนี้เสียบอันนี้แล้วเมาส์อยู่ไหน
หาเมาส์ไม่เจอ
อยู่นี่ครับ
อ๋อ
อ่า
แล้วทำไมไม่เปิด
อ๋ออ่าระวังโอ้โหกลัวไฟจะดูดนะครับอันนี้เราก็เปิดเครื่องนะครับสวิตช์อยู่ข้างบน
ครับ
นะครับเปิดเครื่องนะ
เปิดครับ
ครับผม
เอาเริ่มครับหนึ่งสองสามสี่ โอ้โห
มาแล้ว
จะตกใจอะไรขนาดนั้น เร็วนะครับเร็วนะครับบูทหน้าเข้าหน้า starting แล้วนะครับ ยังไงไปแล้วครับแป๊บเดียวครับ ไปไหนแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ
ก็ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
เร็วมากครับพี่
นะครับไม่ถึงหนึ่งนาที
ครับพี่ครับ มาแล้วอะไรเนี่ยอ๋อ
อ๋อฮาร์ดดิสก์ที่เราเสียบเข้าไป
ฮาร์ดดิสก์ อ่า
นะครับ
มาแล้วมาแล้วเร็วมาก
ขั้นแรกเราจะทำอะไรครับคุณไอซ์
อย่างแรกเลย
สเปคก่อนเลย
เราเปิดดู คุณดีกว่า เดี๋ยวผมคุณเปิดดีกว่าผมอธิบาย
เปิดนะ
อ่า
ผมใช้นี่เลย นะครับ ซี พี ยู C หรือ ซี พี ยู Z
ครับเวอร์ชันครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง จุดสาม
นะครับ ครับ
อ่ะ ผมมีข่าวดีครับ
ครับ
ใครที่จะซื้อตอนนี้เนี่ยให้รีบซื้อ
ครับ ฮะ
เพราะคุณจะได้ ซี พี ยู ไอ ห้า
ครับผม
สามสี่สองเจ็ด ยู มากับตัว NUC นี้เลย
ครับ ไม่ใช่ ซี พี ยู เขาจริงๆคือ ไอ สาม ครับ
จริงๆมันคือ ไอ สาม
ครับ
สามสองหนึ่งเจ็ด ยู
ครับผม
ความเร็ว หนึ่งจุดแปด
ครับ
แต่จริงๆแล้วที่มันขึ้นเพราะ I เป็น ไอ ห้า เนี่ย
ครับ
มันมั่ว
<laughs> มันหรือเรา
มันมั่ว
เต็มๆเลย
ซี พี ยู Z มันผิด
นะครับ Software น่าจะน่าจะ
ใช่ครับ
อืม
เออเออ ลวนกับ ซี พี ยู Ultra
นะครับอ่ะ
Memory ครับ
ครับ
Memory ขนาด สี่พันเก้าสิบหก เมกะไบต์หรือว่า สี่กิกเลย
<laughs> เหมือนอาการคนของขาดยังไงก็ไม่รู้
โอ้มัน ขาด
นะครับอ่าเป็น ดี ดี อาร์ สาม
ดี ดี อาร์ สาม สี่กิก
อ่ากราฟิกล่ะ ใช้นี่เลย
กราฟิกครับใช้ จี พี ยู C
นะครับเป็น
กราฟิกครับเป็น HD สี่พัน Series จากทาง Intel เขานั่นเอง
ครับผม
อืม
ก็เป็นอ่า ซี พี ยู เอ้ย กราฟิก on ซี พี ยู ผมอยาก ซี พี ยู on กราฟิกแม่
ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่อ่ะฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่อ่ะ
นะครับ ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่นะครับ เราเช็คจากนี่เลย HD June นะครับ
โอ
อ่า
้
เป็น
Intel เอส เอส ดี นะครับ
ครับผม
รู้สึกว่าจะเป็นผมดูจาก code name นี้แล้วเนี่ย
ฮะ
ไอ เอ็ม เอ อี เอ็ม อะไรเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นตัว สามหนึ่งศูนย์
ครับผม
ถูก
โอ้โห
สี่สิบกิก
อ่า ทีนี้ต่อจากนี้นะครับเรา
ต่อจากนี้ไป
เราจะ benchmark
เอาเริ่มกันที่ สาม ดี ศูนย์ หก ก่อน
ครับผม หลังจากที่เรา regis เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาอยู่หน้านี้ครับคุณไอซ์
ครับ
อ่า หน้านี้เนี่ย สเปคเขาบอกถูกต้องไหมครับคุณไอซ์
ถูกถูก
ถูกต้องนะครับ
อันนี้ถูกแล้ว
อ่า HD Graphic สี่พัน นะครับ
ใช่
ซี พี ยู เป็น ไอ สาม สามสองหนึ่งเจ็ด ยู นะครับถูกต้องนะครับ
ถูกแล้ว
อ่ะ เซต
การตั้งค่าไม่ต้องเซตอะไรเลยครับ
เซตเซตอะไรบ้างไหมไม่ไม่นะ
ไม่ต้องเลยความละเอียดเดิม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันยี่สิบสี่
default หมดเลยนะ
default หมดทุกอย่าง
กดวิ่งเลยนะ
รันนะครับ
โอเค ไป
โอ้เร็วเหมือนกันนะ เข้ามาที่ฉากแรกเนี่ย
ครับ
ไหลไปแบบว่า มีอาการอยู่เหมือนกัน
อืม
นะครับคือไม่ได้ถือกันว่า smooth เต็มที่เลย
อืม อืมอืม
แต่สำหรับสเปคของมันแล้วเนี่ย ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับไม่ได้ smooth ไม่ได้ลื่นก็จะมีอาการ กระตุกหรือว่าสะดุดอยู่บ้างแต่ ในเรื่องของแสงสี
อืม
ยังคงอยู่ครับ ยังคงอยู่สำหรับฉากนี้
เสียงมาด้วยไหม
เสียงไม่มา
ไม่มีลำโพง
นะฮะ
นะฮะ ก็เลยเป็นลำพัง
ใช่ อืมยังโอเคอยู่ครับ เฟรมที่หลุดออกมานะครับ frame rate นะฮะ มีตั้งแต่ ต่ำกว่าสิบก็มีบ้าง สิบกว่ายี่สิบกว่าก็มี
แล้วแต่ฉาก
แล้วแต่ฉากแล้วแต่จังหวะ อ่ะจบไปแล้ว
ครับ
ให้แล้วกันไปเลย
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> มาดูผลคะแนนกันหน่อย
เรียบร้อยคะแนนออกมาแล้วสำหรับ
ครับ
ทรี ดี Mark
ครับผม
ศูนย์หก นะครับ
ศูนย์หก
คะแนนที่ได้รวมออกมาแล้ว
ครับผม
สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คะแนน
ครับ
ในส่วนของ เอส เอ็ม สองจุดศูนย์ Score
ครับ
ชุดแรกเลยคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ
อืม
ชุดสองครับ เอช ดี อาร์ เอส เอ็ม สามจุดศูนย์ Score หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม อืม
อันสุดท้ายก็คือ ซี พี ยู Score ครับ
อืม
อันนี้ถือว่าน่าประทับใจเลย
ครับ
สองพันสองร้อยห้าสิบเก้า
อืม
ถามว่า คะแนนออกมา โดดไหม ไม่ใช่
ก็ไม่ได้โดดซะทีเดียว
แต่ที่ผมบอกว่าน่าประทับใจในที่นี้หมายถึงว่าคะแนนมันออกมาโอเค
ครับ
เหมาะสมกับความเป็นเครื่องตัวนี้
อ่า เครื่องตัวเล็ก
ด้วย ซี พี ยู ที่ไม่ใช่ ซี พี ยู ตัวแรงจัด
ครับ
กราฟิกหรือว่าการ์ดจอเนี่ยเป็นการ์ดจอ on ซี พี ยู อ่ะ
อ่า
มันไม่ได้เหมือนการ์ดจอใหญ่ๆ
อืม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 
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่ครับ
ถามว่าใครที่เอาตัวเอาเครื่องนี้ซื้อไปใช้เนี่ย
ครับ
จะมานั่ง benchmark กันอย่างนี้เหรอ
อืม
ไม่มีหรอก
ถูกต้อง
เราไปอีกที่หนึ่งดีกว่าคุณนัทเอาที่ที่คนเขา
อันนี้คือใช้งานจริงเลย
ใช้งานจริงอ่ะ
ผมว่านะส่วนใหญ่คนที่อยากได้แบบเนี้ยอยากได้มาเป็น เอช ที พี ซี
ครับ
มาดูหนังเล่นเกมเบาๆคลายสมอง
ใช่
เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตปิดนะครับ
ปิดครับ
อ่า ขออนุญาตปิดเลย
คือเน้นเลยอ่ะเรื่องอันเนี้ย เน้นเลยนะ
ครับ
ดูหนัง อ่ะเปิดหนังเลยคุณนัท
นะครับ เรื่องอะไรดีนะครับ ใครที่
เมื่อกี้ นี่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 ตัวนี้เลย นี่เลย
อ่ะ
เป็นหนังไทยครับ เราต้องอุดหนุนหนังไทย นะฮะรึบไม่ดูครับ เราไม่ดู intro หลายคนเบื่อ intro
ข้ามไป
นี่เป็นไงรีบมากเมื่อกี้หนังไวเลย
เออ อ่ะ
เอาตรงๆเลยนะ
อืม
ถ้า Facebook มีปุ่มกด love อะไร
ขึ้นมาได้จังหวะ
ถ้าไม่สังเกตจริงๆอ่ะ
ครับ
มองไม่ค่อยออก
อืม
เพราะว่าจะมีการคือหน่วงนิดๆๆแต่ถ้าไม่สังเกตไม่นั่งสังเกตจริงๆเนี่ย ไม่รู้
คือถ้าสังเกตดีๆผมว่าน่ารักนะ
อืม ปากส้มส้ม
อืม อืม
ผมว่าโอเคแล้วนะ คือดูได้อ่ะ ไม่ถึง
โอ้ยผมยังผมว่าโอเคเลยล่ะ
โอ้โหไม่อายใคร โอ้ยยิ้มน่ารักโคตร
อืม <laughs> หมายถึงไฟล์ใช่ไหม
เด็กเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ
อืม
อืม เดี๋ยวผมปิดหนังก่อน ผมถ้าถ้าจะเพลินกับหนัง
ผิดนะ
อ่ะอ่ะเอาปิดปิดก่อน อ่ะลองว่ามาลองว่ามา
ไม่มีแล้ว
ดูหนังเสร็จแล้วใช่ไหม หลายคนอยากจะเล่นเกม
อืม
เรามีเกมสุดหินที่ต้องบอกได้เลยว่า
เกมเนี้ย อืม
เกมใหญ่ๆ อย่าง Far Cry อย่าง Dirt อะไรพวกเนี้ยสู้ไม่ได้เลย เราจะเอามาลองกับตัวนี้สุดหินเลย มาดูกันว่าเกมอะไรนะครับ ผมว่าเกมเนี้ยน่าจะ
โหขึ้นมาก็รู้แหละ โลวิโอมาเลยอู้คมคม
<laughs> อ่ะ อ่ะคุณลองเลยคุณลองเลย
สวยนะ
อืม
สเปซด้วยอ่ะ
อ่า เป็นไงล่ะ อันเนี้ยเล่นมัน
คือ จะบอกว่าเอาไว้เล่นกับลูกที่บ้าน
อ่า คือเบาๆคลายสมอง
ได้เลย
นะครับ ให้ลูกหลานเล่นได้
ผมกะจะซื้อนะ ตัวเนี้ย
ฮะ
บอกตรง
บองตรงเลยฮะ
ดูดูดู อะโธ่
โอ้ยได้อีกไหม
โดนโดนไม้ไหม
สักห้าร้อยห้าร้อย
ไม่โดน
ไม่ได้ไม่ได้ สองหมื่นเจ็ด
อืมนี่คือการเล่นเกม Angry Bird บอกได้เลยนะว่า
เป็นไงเป็นไง
Angry Bird ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับอ้าวเฮ้ยหลุด
มันเอารอบสองไง แน่มีแอบมีแอบ
คือ Angry Bird เนี่ย ไม่กระตุกเลยอ่ะ ไม่มีปัญหาเลยอ่ะ โอเคมากอ่ะ
โอเคนะ
โอเคเลยอ่ะ
อ่า
อย่างที่บอกครับ เอช ที พี ซี ไม่ใช่ เอช ที พี ซี ดิ NUC เครื่องเล็กแบบนี้
ครับครับ
สเปคแบบนี้
ครับ
ราคา พูดได้เลยว่าถ้าเป็น ไอ สาม
อืม
ไอ สาม สี่สิบกิก แรม สี่กิก
คุ้ม
คุ้มครับราคาแค่หมื่นกันอีกพันสองพันมั้ย
อ่าหมื่นนิดนิดหมื่นต้นต้นคือสเปคเนี่ยพอๆกับโน้ตบุ๊กนะครับแต่การใช้งานเนี่ย
ใช่
คือจะเอาไปใช้งานก็ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ถูก
นะครับอันนี้มันเป็นอันเล็กพกพาง่ายนะครับเดี๋ยวตอนจบเนี่ยเราจะเอามาเทียบให้ดูว่า ขนาดกับโน้ตบุ๊กขนาดกับเคสหรือใครจะประกอบ เอช ที พี ซี เดี๋ยวมีเมนบอร์ดขนาด ไอ ที เอ็กซ์ หรือ Micro ไอ ที เอ็กซ์ มาเปรียบเทียบดูนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งานเป็น เอช ที พี ซี ได้
นั่นถูก
โอเค นะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบคร่าวๆนะครับสำหรับผลทดสอบอย่างอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะมี Review อย่างละเอียดเกมส่วนอื่นๆนะครับการทดสอบ ฮาร์ดดิสก์นะครับการทดสอบในส่วนของ Wireless นะครับ ซึ่ง Wireless เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่า จะมีหลายตัวมาให้ใช้งานนะครับจะแตกต่างกันออกไปว่าแต่ละประเทศเนี่ยจะเลือกใช้ Wireless ตัวไหนก็แล้วแต่ทาง Intel เขาจะจัดสรรให้นะครับอ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทียบปิดเครื่องเลย
Wireless ตัวนี้มันเป็นนี่
ฮะ
Sentinel Advanced
ครับ
อะไรนะอะไรอะเป็น N ด้วยอะ
อืมอ่าอ่าอ่า อืม
ดูกันเลย เป็น Intel Centrino Advanced N หกสองสามห้า
อ่า เอากันตึ้งหน้าอย่างนี้เลยนะครับปิดแล้วใช่ไหม
ปิดเร็วมาก อยากเอากลับไปใช้ที่บ้าน
นี่ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้วครับ
ทำไมเร็วจังอ่ะ
เร็วจัด
เออ
อ้าวลื้อครับลื้อครับลื้อครับ
อ่ะ ลื้อเลยลื้อเลยเดี๋ยวเรามา
เดี๋ยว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 
ฮะ
อุณหภูมิที่เกิดขึ้น
อุณหภูมิ เป็นไง
ขณะนี้แอร์ในห้องเราอยู่ที่ยี่สิบห้าองศา
ครับ
อุณหภูมิที่เกิดขึ้นครับ
โดยประมาณ
บอกได้เลยครับว่า
ว่า
ถ้าเอาไปทอดไข่เนี่ย ยังไงก็ไม่สุก
<laughs> เพราะว่า
เฮ้ย
ร้อนไหม เออไม่ร้อนนะ
มันไม่ร้อนเลยครับ ไม่ร้อนจริงๆ หืม แต่มีกลิ่นไหมมีกลิ่นไหมนะ ไม่มี มันไม่ร้อนเลยอ่ะไม่ร้อนเลย อ่ะเทียบ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ทำไมแดงอ่ะ
ทุย
เดี๋ยว
ครับ
รอแป๊บเดี๋ยวผมไปเอาเคส ผมไปเอาโน้ตบุ๊ก
อืม
ผมไปเอาเมนบอร์ดขนาด ไอ ที เอ็กซ์
อืม
มาเปรียบเทียบให้ดู
อืม
ว่าไซส์มันแตกต่างกันขนาดไหน
อืม
กับเจ้าตัวนี้เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่ต้องบอกได้เลยว่า เจ๋งมาก ยิ่งนำวัดยิ่งยิ่งเล็กผมว่าต่อไปอาจจะขนาดนี้ก็เป็นได้นะ
อืม
ไม่แน่นะ เมาส์ยังใหญ่กว่าอีก
เขาให้คุณถือไปอ่ะ
อืม
ถือง่ายด้วย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บจากที่เราค้างไว้
ครับ
ว่าเราจะเอามาเทียบกัน ว่า NUC เนี่ยคอมพิวเตอร์เครื่องเล็กเนี่ย มาดูกันว่าคอมพิวเตอร์เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้ขนาดไหนบ้างบางคนก็ยังใช้ขนาดใหญ่ๆอยู่
อืม อ่ะ
ตามนั้นนะ
ตามนั้น
นี่เลยอันนี้เป็น Full Size หรือ Full Tower นะครับเป็นเคส G-View Gentech i
เมื่อก่อนจะจะเป็นไซส์ประมาณเนี้ย
ครับ
มันจะใหญ่กว่า Mid Tower หน่อยนึงดีครับอันนี้ดี
ดีนะครับ
จาก G-View
ครับผมมาตรฐานใหม่ของคนใช้เคส
อ่า
เราเอามารวมกันหมดเลยอ่ะถัดมา
ครับ
อันนี้เป็น mini
Mini Tower
mini tower
ลงมาอีก
ครับอันนี้เมนบอร์ดขนาดเท่าไหร่
อันนี้ได้ Micro เอ ที เอ็กซ์
อ่านะครับอันนี้ก็จะเล็กลงมาจาก
อ่า
mid tower
อีกหน่อยนึง
อ่านะครับอันนี้
จะสั้นกว่าจะเตี้ยกว่า
ใช่อันนี้
อ้าวถัดมาเลย
มีไหมมีไหม
วันนี้ไม่มีเคสมาให้ดู
แต่มี
เป็นเมนบอร์ด ที่
ครับ
ไซส์ ไอ ที เอ็กซ์
ครับผม
นะครับไซส์ ไอ ที เอ็กซ์ เนี่ยจะเอาใส่ในพวกเคส เอช ที พี ซี
อ่า
ขนาดของมันก็เล็กและ
ถูกต้อง
เล็กอยู่
ใช่ครับ
นะฮะ
อืม
อันนี้จากทาง ASRock ครับ
ครับผม
มาตรฐานใหม่ของคนใช้เมนบอร์ด
อ่าเราเอามารวมกันหมดเลยมันใช่ไหมล่ะ
อืม
นะครับ ต่อมานะครับ
ครับ
อันนี้โน้ตบุ๊กขนาด สิบสามนิ้ว
สิบสามนิ้ว
นะครับจริงๆเราเราไม่ได้เอาแท็บเล็ตหรือเอาอะไรสมาร์ทโฟนมาเกี่ยวข้องนะครับเราเอาคอมพิวเตอร์
อืม คอมพิวเตอร์ก่อน
นะครับมาวัดกันนะฮะอันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก
ครับอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS นะครับ
ครับผม
มาตรฐานใหม่ของคนใช้โน้ตบุ๊ก
<laughs> เอาหมดเลยมั้งล่ะ
นัวเนี่ยนัว
<laughs> เอออันสุดท้าย
อืม อะไรอ่ะ
นั่นไงพระเอกของเรา
อ๋อ
เขาคือ
NUC ครับ
ครับ
NUC ตัวนี้
อืม
ขนาดของมันอย่างที่บอกไปตอนแรกเมื่อวาน
อืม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 
สิบเอ็ด
ครับ
คูณ สิบเอ็ดจุดห้า เซน
ครับ
ความสูง สี่ เซนเท่านั้น
ครับ
นี่คือยุคของคอมพิวเตอร์ปี สองพันสิบสาม
อันนี้ที่ว่าเล็กแล้ว นี่แค่เมนบอร์ด
ไอทีเอ็กซ์นี่แค่เมนบอร์ดอย่างเดียวนะ
ยังไม่มีเคสไม่มีอะไรเลย เห็นปะ
อืม
เออ
นี่เมนบอร์ดอย่างเดียว อันนี้คอมทั้งเครื่อง
ทั้งเครื่อง
ทั้งเครื่อง
นะครับก็ถือว่าเป็นคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจเลย
ครับ
นะครับยุคนี้เนี่ยอะไรมันก็ยิ่งเล็กยิ่งเล็กไปหมด
เห็นเจ้านายบอกว่าอันนี้เป็นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้พี่ให้น้อง
ครับ เอางั้นเลยใช่ไหม ก็จริงๆวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Intel นะครับที่สนับสนุนของ
Intel เครื่องนี้พี่ให้น้อง
<laughs> ที่สนับสนุนของในวันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรานะครับส่วนผลทดสอบแบบละเอียดนะครับติดตามได้ที่บทความหน้าเว็บไซต์
ครับ
Overclock Zone ของเรานะครับวันนี้ผมสองคน ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน
Intel มาตรฐานใหม่ไม่เอาไม่เอา
ของคนใช้เคสไม่ใช่นะครับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ผมขอเล่นหน่อยได้ไหม
อะไรอะ
เมื่อกี้เราเล่นมันเยอะแล้วผมว่าอันเนี้ย เทียบเทียบกันสักหน่อย
อ่ะอ่ะ แล้ว
ถ้าไม่อยากให้คอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ
เลือกใช้
การ์ดจอ NVIDIA Quadro เฮ้ยเรานัวหมดเลยในวันเนี้ย
โคตรเหนื่อย
ตาย
เอาไอ้นี่ย้ายนู่นนู่นย้ายนี่ไปกลับบ้านกลับบ้านพอพอ
โอ้ย